สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นพี่โย่ง ชื่อใช่พี่โย่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจะมาแกล้งคนในเซิร์ฟนี้มาดูว่าจะมีใครวิ่งตามเราไหม มาดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมแค่ไปแต่งตัวเหมือนเฉยๆนะ อย่าปนะอย่า อย่ามาดราม่าผมนะครับ ผมมาแต่งตัวเหมือนเฉยๆดู เหมือนไหมทุกคน เหมือนให้กดไลค์ ไม่เหมือน ไม่เหมือนให้คอมเมนต์ หรือว่า หรือว่าถ้าเหมือนคอมเมนต์ก็ได้ ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกัน สถานที่เลขอะเราจะเราจะลองขับปั่นจักรยานผ่านดู ว่าจะมีใครวิ่งตามเราไหม มันอุ้ย เว้ยคนนั้นคนนั้นคนนั้นเฮ้ยคนนั้นตามไหม ตาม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 เฮ้ยคนนั้นตามคนนั้นตาม เอาเอ้ยคนนั้นตาม ตามตามตามด้วยเขารู้เขารู้ไม่ไม่ว่าเราคือพี่โย่งตัวปลอม อืม อ่ะคนต่อไปคนนี้อุจือ โอ้โหไม่สังเกตเลยแฮะสงสงสัยตึงเราอยู่ถ้างั้นเราไปบ้านต่อไปกันเถอะ เออเอาบ้านเอาบ้านแถวนี้เลย เออขับผ่าน หนึ่งสองขับผ่านวิวพี่โยงมาแล้วจ้ะ ใครจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราคือพี่โยงตัวปลอม ก็น่าจะรู้แล้วมั้ง โอ้โหเหมือนนะทุกคนผมหน้าตาเหมือนพี่โยงมาก ไม่รู้ว่าใช่พี่โยงหรือเปล่าจำไม่ได้อะจำชื่อไม่ค่อยได้ โอเค มาดูว่าจะมีใครวิ่งตามไหมเมื่อกี้มีคนปั่นจักรยานตามมาแล้ว มาดูว่าจะมีใครตามเราอีกมา มาแล้วจ้าพี่โยงมาแล้วจ้า ใครอยากแต่งตัวเหมือนเหมือนผม search search คำว่าวิธีการแต่งตัวเป็นพี่โยงในเกม Roblox ใน map Brookhaven อาร์ พี search เลยแค่นั้นก็เจอแล้วแล้วก็แล้วก็อย่าลืมจดเลขด้วยนะเพราะจะได้แต่งตัวเหมือน อันนั้นผมไปคอมเมนต์ช่องเขาแล้วเหมือนมากแต่ เสียดายก็คือไม่มีรองเท้า ดูดิเท้าเปล่าเลย อ่ะขับรถผ่านเหมือนเดิมไม่รู้จะมีใครจำเราได้ไหม อ่ะเอาคนนั้นเลยเอาคนนั้นเลย ใครมาเนี่ย นั่นเพื่อนเรานี่ ขับผ่านเลยขับผ่านเลยไม่รู้ว่าใครจะจะมีโอ้คนนั้นวิ่งตามวิ่งตามทุกคนเห็นไหม ขับจักรยานตามมาเลย ขอ แสดงว่าเขาต้องขอลายเซ็นขอลายเซ็นเขายังไม่รู้ว่าเราคือตัวปลอม อย่ามาดราม่าผมนะครับอันนี้แค่อันนี้แค่แต่งตัวเหมือนดูเขาดิขับตามมาไม่หยุดเลยอ่ะ แอบวิ แค่ขับผ่านบ้านคนนี้ หนึ่งสองวิว เขายังไม่รู้อีกเหรอว่าคนนี้คือตัวปลอม ไม่รู้อีก อ่ะ ใครอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาด้วย ดูเหมือนแผนการนี้เหมือนจะสำเร็จให้หลอกคนได้ อยากจะรู้ว่าวิธีการแต่งตัวเป็นพี่นิวแต่งตัวเป็นยังไงนะ คนนั้นยังไม่รู้อีกพี่พี่โยก็พิมพ์อะไร พิมพ์อะไร เขาพิมพ์บอกว่าพี่โยงเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ ช่างเถอะ ขับผ่านขับผ่านขับผ่าน ขับผ่านโรงแรมเลย โรงแรมขับผ่านเว้ย ไปดูดีว่าเขาจะเปิดประตูหรือไม่เปิดนะแสดงว่าเขาไม่เห็น ใส่คุยกับเด็กอยู่ ใครอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์ ดูผมดิแต่งตัวเหมือนไหม ส่วนรองเท้านี่ไม่ไม่มีอ่ะสงสัยเขาไม่สังเกตรองเท้าหรอกเขาคือเขาสังเกตตรงตัวเรามากกว่า อ่ะนี่มีเด็กขับผ่านไม่เลย <laughs> ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบขอโทษด้วยนะ อันนี้ ถ้าแบบพี่โย่งหรือว่าพี่อะไรก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้ลืมแล้วมาเห็นคลิปนี้อ่ะ ถ้าพี่คิดเหมือนเหมือนผมคอมเมนต์ด้วยนะ <laughs> ขับผ่านไหม โอ้โห ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วง ใครอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์ เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ใครอยากให้มีอะไรอีกคอมเมนต์มาด้วย ผมก็อยากจะรู้ว่าวิธีการแต่งตัวเป็นพี่นิวแต่งตัวยังไง คนว่าเหมือนกันไหม โอ้แหลกมากเลย อือหือ โอเค นะไม่ <laughs> วิ่งตามตามวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามดิก็วิ่งตามดิก็วิ่งตามอ้าวแสดงว่าเขารู้แล้ว โอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนทุกคน บ๊ายบาย